พอแล้วนะแค่นี้นะ
ครับใส่เหยือกแล้วก็จะชงใส่หม้อครับ เดี๋ยวเราไป เจอที่โรงทานนะครับ เนี่ยวัตถุดิบของเราใช้นมสด
นี่ไหนยี่สิบ
คาร์เนชั่นอย่างดีแล้วก็ นมข้นคาร์เนชั่น
ฟองเดียว
หมาง่าย
นี่กำลังปรุงนมปรุงซอสครับ นมข้นหวานนมข้นจืด คนให้เข้ากันครับ กลายเป็นซอส
บ่เขาแล้วข้างน้ำขุ่นบ่แตกเลย
แล้วก็แต่
ข้างนี่ก็บ่ข้นน้ำขุ่นยังเป็นก้อนอยู่
เออ เนี่ยคนให้เข้ากันครับ
จนตัวสิเฮ็ดได้อีกคืออันหนึ่งก็เป็นชั่วโมงหนึ่ง ก็บ่เต็มเมื่อกี้ ใส่อะไร
จะมาได้ซ้ำอีกเด้อ
ไปซ้ำนั่น
อ๋อท่านกดอยู่ไม่เห็นอีกเบื้องก่อนนี่ เพิ่งได้สูตรมาเดี๋ยวเราจะ เนี่ยครบแล้วเนี่ย
มันก็ไม่เอาขึ้นดีๆคือจังเฮ็ดอีหยัง
ผสมแล้วสีสันเริ่มเริ่มดีขึ้น เดี๋ยวใส่ ใส่อีกหนึ่งพัน
หนึ่งพันนี่หมายถึงหยัง
ท่านไหนแบบ
หนึ่งพันเนี่ยแมวไง
ลิตรกับโลนึง
ใส่นมสดอีกหนึ่งพันครับนี่นมสดเมจิ
หอดไปเบิ่งกันนะ
หนึ่งพันมิลลิลิตร ใส่อีกอีก อีก อีก
จงไว้จักหน่อยก็จะเกิด
นี่เดียวใส่เบิร์ดโหลดใส่หมดเลย
ระเบียสูตรมาสูตรมาคงที่เดี๋ยวนี้
คือบอลมาต้มน้ำเอาโหลดมันจังไว้
เอามาวันนี้นี่เออ
นะครับอุปกรณ์
ซื้อโรงทานไปแบบเฮ้ยอยี่ใสคือคาเฟ่นี่
อุปกรณ์ของเรา เดี๋ยวเราจะไปลงว่างตำแหน่งครับเดี๋ยวไปเบิ่งกัน สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกคนครับ วันนี้เขามีโอกาสมาทำบุญโรงทานครับ อยู่วัดอาจารย์ต่อมครับบ้านท่าสะแบงนะ เป็นพิธีพุทธาภิเษก เปิด หอใหม่ครับ ครับมีโรงทานต่างๆวันนี้เขาเอาน้ำมา ให้มาแจกครับมาแจกเอาน้ำมาแจกเป็นโรงทานครับและขนมนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันนะครับ นะครับโอเคครับไปเลยครับ ไปละ
โอ้นั่นของไอ้กิบ
บรรยากาศครับ
น้ำส้มไอ้กิบ
คุณจิ๊บคุณวิไลนี่เจ๊แมว ตะกบคาเฟ่เจอแล้วครับนี่ตะกบคาเฟ่ของเราครับของเรา คาเฟ่
มันไปกับต่อเสียบไปหันเด้
เออเดี๋ยวไปเบิ่งปลั๊กกันเดี๋ยวไปดูปลั๊กกัน โอ้ลอตเตอรี่ไหมบ้านตลาดนัด ลอตเตอรี่เยอะมากครับ ลอตเตอรี่หลายหลาย มีวัดอาจารย์ต่อมนะครับ งานพุทธาภิเษกนะแล้วก็มีโรงทาน ทางเขาก็เลยมีโรงทานมากครับเป็นน้ำเป็นขนมนะครับ น้ำในขนมครับมันจะมาทำทุกปี ทุกปีครับ เขาจะตั้งมาละตะกบคาเฟ่ นะครับบรรยากาศ โอเคเดี๋ยวไป เบิ่งไฟกันนะ อ่าตอนนี้เขาเริ่มแจกแล้วครับ กาแฟแล้วก็ขนมครับตะกบคาเฟ่ กำลังกำลังถ่ายรูปกันอยู่ สองโถขวาเป็นกาแฟสดนะครับกาแฟสดมีชาไต้หวันแล้วก็ชาเขียว กบคาเฟ่ ต่างครับ ร้านต่างๆ ครับกาแฟสดๆ พร้อมทีมงานคุณจิ๊บคุณวิไลเจแมวครับ อันนี้ยังขนมเหรอ ถ้ายางเลาะเบิ้ง
ไว้
อ๋อ อันนี้กระเพาะปลา ปลาครับ ขนมขนม นะครับข้างหลังเบื้องหลังครับ เบื้องหลังการ ทำบุญ การแจกครับ มาเบื้องเบื้องหลังกัน ตักน้ำแข็ง นั่นขนมครับ
เติมไหมกาแฟสดเยอะ
กาแฟสดกาแฟ
นี่
กาแฟสดสดครับ
บ่อาย
นี่ ทาร์ตไข่อยู่ไหนทาร์ตไข่ ทาร์ตไข่อร่อยนะ เอาหมดแล้ว <laughs> ถึง ถึงมือผู้ใดเราทาร์ตไข่ อร่อยมากทาร์ตไข่
ผักเรา
ลูกค้าที่ เสียที่ร้านกามาเมื่อนี้วันนี้ไม่กินฟรีครับ กินฟรีอยู่งาน ร้านวัดครับ นี่ปั่นจากเครื่องนะครับเครื่อง
ปลาขายดีปะคะขาย หมดแล้วใช่ไหม วันนี้เข้ากันกิน
พนักงานสาวสวย เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศ พาเบิ่งบรรยากาศ อ่า ร้านเอิ้นว่าร้านแล้วกันนะครับเรามาแจกครับ ขอค่านี้ ให้ตัวเดียว ครับ น้องปลั๊กไฟเด้อ นี่อยู่เบื้องหลังครับ เดี๋ยวไปเบื้องเบื้องหน้ากัน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เรื่อยไปเรื่อยๆ เก็บบรรยากาศครับ นี่แกพนักงานสาวสวยครับ ไหนบางนัด <laughs> นี่ โอ้นี่ ตู้โค้งครับเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วแต่เดี๋ยวเก็บงาน โอ้ไงงองอีหลี เหตุผลที่ต้องใส่แมส <laughs> ฝุ่นเยอะมาก เป็นปืนดิน
เอาถุงดำมาใส่ ถุงดำแม่
ก็แห้งหลายเขาได้ยิน <laughs> นะให้เบิ่งสักพักหนึ่ง เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งข้างในครับ ลูกค้าน้องอายทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพายางเลาะเบิ่งครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ ยางเลาะเบิ่ง อันนี้ยังไง ก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยว เบื้องหลังมีทุกกันคือกันครับ แสงจันทร์ อันนี้อย่างน้อยนี่อ๋อ ข้าวสวยครับของหวาน
ตอนนี้ใครที่มาใหม่ยังไม่ได้มาที่เขตเราก็เขียนได้นะ
ของหวาน
เขตมาที่
เดี๋ยวรับหนึ่งอัน
มาก่อน
ขอบคุณครับ สาคูเปียกนี่
ตอนนี้เราก็
ร้านไหนเนี่ย คิดอาจารย์ต้อม
ขอให้ญาติโยมเข้ามาใหม่ก็มา ไม่เรียบร้อย ไปถึงแล้วยังไม่ได้มานั่ง คนผลิตเยอะมาก
อันนี้คือ
เราจะเป็นพระสงฆ์จะเป็น
ก๋วยเตี๋ยวครับเตี๋ยวแต่เนื้อหมู กับลูกชิ้น
นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์
โอ้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ก็จะ มา
คนหลายครับคนหลาย
ก็จะมาทำ ก็พอแล้ว
นี่น้ำครับ
แต่ ก็ถึงพิธี ที่การให้ต่างๆเราก็จะได้เข้าพิธีบวงสรวง
นี่ก็เป็น
จากนั้นก็
ลอดช่อง
อาราธนาพระ ขอสมาสัก นะสวดด้วย นะที่จะได้ชั่วโมง จากนั้นก็เป็นพิธี
อันนี้ล่ะ
ก็ทำบุญก็จะ
นี่คืออะไร
ก็จะเป็นเรื่องต่างๆ ก็ให้จะมา ที่ทางของพระอาจารย์มา และต่างๆ ราคาต่างๆตลอดต่างๆคือ ราคา
ทำไมคุณตุ๊กไตรบุตร
ที่ได้จะเปิดไว้ให้
ลาวบุญประเทศไทยครับอันนี้มันแจกยังบ่
ตอนนี้ก็เวลาสามสิบนาฬิกา
เมดแล้วครับ อ๋อ
สามสิบ บาทไปแล้ว
เรียบร้อย
ก็เหลือเวลาไม่มากใครที่มาทีหลังนะใครที่มาทีหลังก็
น้องภายในงานใช่ไหมครับ
สถานที่ลงทะเบียน
พุทธาภิเษก
หรือว่าร่วมทำบุญด้วยจะอยู่ที่
อันนี้ก็เป็นศาลาที่
หน้าประรำพิธี
อาจารย์เป็น
กองอำนวยการจะตั้งอยู่ตรงนี้
นั่งอยู่นี่ครับ
จะมีต้นไม้ต้นหนึ่งสีสวยมาก
โต๊ะ
ทั้งสีเขียวสีแดงสีม่วงสีน้ำตาล
อาหารของอาจจะวี ไอพี
ประกอบกันไป ขึ้นอยู่ตามกำลังศรัทธาของญาติของโยมที่มาในงานครั้งนี้
ไอติมกะทิสด
และที่สำคัญ ก็อยากจะให้ญาติโยมมาลงทะเบียน
ไปใส่น้อยไอติมกะทิสด
เพื่อจะได้ดูว่าญาติโยมมามากน้อยแค่ไหน
ครับเฮ็ดพิธีอยู่
ที่มาร่วมในงานในครั้งนี้ก็บอกว่าฝากชื่อฝากเสียงไว้ในพระพุทธศาสนาครั้งหนึ่งได้มาร่วม
หออุปคุตครับ
ทำงานบุญในวัดท่าสะแบงร่วมกับคณะสงฆ์ทุ่งเขาหลวง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เลยจัดขึ้นมา เป็นงานมงคล
พระอาจารย์เพิ่นอยู่ในนั้นอยู่ในกุฏินี่
ครั้งนี้ สำหรับญาติโยมที่มาถึงแล้วก็ลงทะเบียนไว้ข้างหลังก็ได้
ลงทะเบียนครับจุดลงทะเบียน
ที่นั่งที่สบายสบายนะฝั่งอาตมานี่เย็นนะไม่มีใครมาใช่ไหม ฝั่งทางทิศตะวันออก
ต้นดอกเงินครับ
เย็นมาก
โอ้สูง
ญาติโยมก็สามารถเดินเข้ามา
<laughs>
ที่นั่งได้เลยมันว่างมากเลย ที่มาใหม่นะที่ลงทาน
หลวงพี่
นะ ไม่ทราบว่า ผู้ที่ ทำทรัพย์สินส่วนตัวของท่านหล่นหาย
โอ้
ได้
ศาลาหลายคนหลายพระหลายท่าน
รู้ตัวหรือยัง ถ้ารู้ตัวแล้วก็ให้แจ้งที่คณะกรรมการได้เลยนะ
โอ้พระมาเยอะแยะเลย
บริเวณที่เก็บปัจจัยหรือว่าเงินของโยมได้อยู่ที่หน้าโรงทานลง
นะโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งโรงทานต่อครับอันนี้ก็
โรงทานขนมจีน ก็มี
บรรยากาศอาจจะ
ผู้มาแจ้งไว้
ทิ้งท้ายไปด้วย
ให้มารับ
ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ครับ
แต่ว่าถ้าหลังงานเสร็จ
การทำบุญโรงทานครับแจกน้ำ
ไม่มี
ขนมนะครับของ
ผู้แจ้งเจตจำนง
ร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟร้านอาหารร้านกาแฟ
หรือว่าแจ้ง ทรัพย์สินของท่านหาย ก็จะถือว่า
บรรยากาศ
เทวดา มาร่วมทำบุญบริจาคทานด้วยก็อาจจะเป็นสมบัติของคณะสงฆ์นะจ๊ะ
นะ
อ่า ฉะนั้นญาติโยมที่รู้เช็คดูนะจ๊ะเช็คดู ดูกระเป๋าดู
ดูของเราต่อ โอ้
ที่
ยุบไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ท่านพยายาม
<laughs> ยุบไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ก็จะเป็นของที่
เดี๋ยวเอาอยู่ห่างๆกัน
พระพุทธโล
ไปอยู่ห่างๆก่อน
ท่านลงทาน ทุกท่าน
โอเคเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
เจ็ดจำนง
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะนะครับงานบุญงานกุศลแบบนี้
เรา
มีตอนไหนเราก็มีโอกาสมาก็มาครับ
ท่านท่าน แค่ ปัญหา
มีโอกาสมาเรามาครับ
ท่าน
โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สุดใจ เกิดมาหรือว่าที่ บางทีลง